สวัสดีค่ะโค้ชวีค่ะ เป็นที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์นะคะ ก็ก่อนที่จะมาเรียนกับครูเนยเนี่ย เรามีทำโซเชียลมีเดียบ้างเล็กๆ น้อยๆ อยู่แล้ว มีทำเพจ Facebook นะคะ มี TikTok นิดหน่อย เป็นเหมือนกับเริ่มต้น แต่ว่าพอมาเรียนกับครูเนยเนี่ย คือเราเนี่ยอยากทำ YouTube Channel ก็เลยได้มีโอกาสลองทำดู มาเรียนจากครูเนยคือเราเริ่มจากศูนย์เลยว่าทำ YouTube คือเราเริ่มจากอะไรดี จากที่ครูเนยได้สอนมานะคะ แล้วก็ไกด์ต่างๆ ที่คิดว่าเหมาะกับเรานะคะ แล้วก็คิดว่าสามารถช่วยให้ Channel เราโตได้เนี่ย ตอนนี้เราก็ทำมาถึงจะไม่กี่เดือนมียอด Follow ประมาณ สามร้อย กว่า Follow แต่ว่าเราเนี่ยก็มีคลิปที่มีไปถึงหมื่นวิว ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มทำแต่ก็มีคนดูหมื่นวิวแล้วนะคะ ก็ดีใจมากๆ ขอบคุณคุณเนยมากๆนะคะ แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย คือนอกจากที่ว่ามีคนดูคลิปของเราระดับหนึ่งแล้วเนาะ แต่ว่าที่ดีใจไปกว่าก็คือมีคนมาสมัครเรียนผ่านจาก YouTube ด้วย คือเขาเห็น YouTube ของเราแล้วเขาก็มาสมัครเรียนของเรา มันทำให้เราเลยรู้สึกว่าเออถึงแม้ว่า Channel ของเราเนี่ยไม่ได้มี follow แบบเยอะมากๆ มี subscribe เยอะมากๆ แต่ว่ามัน effective นะ เพราะว่ามันตรงกับกลุ่มลูกค้าจริงๆ แล้วมันสามารถ convert มาได้จริงๆ ให้กลับมาเป็นลูกค้าจริงๆ แล้วเราก็ได้กลุ่มลูกค้าที่น่ารักมากๆเลย ก็สำหรับคอร์สนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณเนยมากๆนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยได้เริ่มต้นทำ YouTube Channel จริงๆ ได้ลูกค้าได้ฐานแฟนเพิ่มขึ้น ขอบคุณคุณเนยมากๆนะคะ